เวทีเพื่อที่จะได้แสดงความยินดีก็ตามป้อกำนันศรีนวลไทยตัน ครับ
อำเภอดอยสะเก็ดของพวกเรา ซึ่งเป็นที่รัก ทำงานกับพวกเรา2 ปีอยู่ดอยสะเก็ด และที่สำคัญท่านเคยเป็น อดีตผู้บังคับบัญชาของผมด้วยนะท่านเป็นนายอำเภอผมเป็นปลัดอำเภอน้อย ทำงานช่วยเหลือท่านนะครับแล้วก็หลังจากท่านแม่ห้อยเงิน นะแสดงถึง ท่านพ่อกำนัน ศรีนวลไทยตันพร้อมแม่กำนัน น้องแน่เป็นที่รัก ของทุกภาคส่วนเพราะว่าราชการ ว่าท้องถิ่น เพราะว่าพี่น้องชาวบ้านนะครับ คะเนดูแล้วผมว่าประจำ2-3 พันคน4,000 คนไม่ใช่หลักร้อยนะครับเลี้ยงส่งในอำเภอเลี้ยงส่งผู้ว่าบางจังหวัดยังน้อยกว่านี้ นะครับโอ้โหผมเข้ามานี่ผมว่าผมมาผิดงานหรือเปล่าจี้ไทย สร้างผลงานสร้างชื่อเสียงให้กับอำเภอดอยสะเก็ดเรื่องยาเสพติดเรื่องไฟป่าหมอกควันสารพัดเอาปัญหาพี่น้องชาวบ้านสะท้อนไปสู่ราชการนำมาแก้ไข นอกจากนั้นยังฉลองความเป็น นะ ประธานสมาคมประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านของดอยสะเก็ดเฮา คือตลอด ถามว่ายังพอไหมจะเอาอีกไหมโอ้ผมจะปลื้มใจ ใครก็ตามถ้ามาเป็นนายอำเภอดอยสะเก็ดถ้ามี พ่อกำนันศรีนวลไทยตันพร้อมทีมงานพ่อกำนันทุกตำบลอย่างนี้ผมสบายใจนะฮะทำงานรุ่ล่วงสนองตอบแก้ปัญหาพี่น้องชาวบ้านมาตลอด และที่สำคัญวันนี้เป็นวัน Happy Birthday แห่ง3อย่างรวด3อย่างบาทนะครับดีใจครับวันนี้หมู่เฮามาได้มาแสดงมุทิตาจิต แสดงความยินดีความปรารถนาดีไม่ได้คิดต่อพ่อกำนันดีใจภูมิใจที่ดอยสะเก็ดเฮามีคนดีๆนะมี ภาพผู้นำ
นันศรีนวลไทยตันในวันนี้ อย่างที่ท่านนายอำเภอว่านะครับผมเห็นงานแล้ว รู้สึก ชื่นชมยินดีกับท่านกำนันและก็แม่กำนันเป็นอย่างยิ่ง ผลงาน ทำให้เห็นนะครับ ถ้าไม่ดีจริง ถ้าไม่ถูกใจจริงนะครับ งานไม่ได้ยิ่งใหญ่สมบูรณ์ขนาดนี้
สำเร็จคงเกิดขึ้นมาได้แน่นอนนะครับ ผมเรียกด้วยว่าตำบลไม่ให้เงินเรานะครับเราช่วยกันทำงานช่วยกันขับเคลื่อน คนหลวง ขอบคุณ ครับ เพราะว่าพ่อแม่พี่น้องนะครับคือความร่วมไม้ร่วมมือในการทำงานนะครับ จึงฟันฝ่า มีวันนี้ได้นะครับ แหนบทองคำที่ห้อยบนอกผมนี้นะครับ ผมเป็นเพียงส่วนหนึ่งที่เป็นตัวแทนพี่น้องตำบลไม้เงินนะครับ ที่เป็นตัวแทนรับตรงนี้มา ลำพังผมคนเดียวยังอู้ไปตะกี้นะครับบ่สามารถทำได้ก็เพราะพ่อแม่พี่น้องทุกภาคส่วน
หักหัวมาได้ แล้วดาว เห็นเอาเจ๊เจอเซอร์ซันแล้วดาวเซอร์ซันเซอร์ซ้ายซ้าย ขอหันซ้ายมือ เห็นเอาเจ๊ทีม ซ้ายคนละเม็ด ไอ้คนละที เวลาฉันต้องไปบอลไม่ยอมกัน เจ๊เดินเตะซ้าย